เพราะว่ามีคนบอกว่าเออใช้คำว่า Amazing มันก็เหมือนเดิมมาหลายสิบปีแล้วนะ
ค่ะค่ะ
จะมีการเปลี่ยนแนวทางในการทำ
ค่ะ
branding ยังไงไหมฮะ
ค่ะ เอ่อ คุณธีระถามนี้ดีมากเลยนะคะ Amazing Thailand เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะ เรา เราเคยคิดนะคะว่า เอ๊ะ เราจะเปลี่ยน Amazing Thailand กันดีไหม
อืม ครับ อืม
คิดมาทุกครั้ง แต่สิ่งที่ได้คำตอบจากชาวต่างชาติเนี่ย
อืม
ก็คือจะบอกว่าคำว่า
อืม
Amazing Thailand เนี่ย มันทำให้ประเทศไทยเนี่ยแตกต่าง เพราะประเทศไทย Amazing จริงๆ
อืม
อืม
Amazing ในหลายๆมิติมากๆ
อืม
ทั้งคนไทยก็ Amazing ประเพณีเทศกาลความสวยงามของทุกสิ่งทุกอย่างมัน
ครับ อืม
Amazing ความเขาพูดอย่างนี้นะคะ
อืม
ความยุ่งเหยิงแบบ positive นะคะ ไม่ใช่เป็นความยุ่งเหยิงแบบไม่ positive นะ ความยุ่งเหยิงแบบแบบไทยๆ มันก็คือ Amazing Thailand เขาก็บอ
ครับ
อืม
ครับ
กว่าเราควรขาย Amazing Thailand Brand เนี่ย เป็นแบรนด์ที่บอกว่าประเทศไทยมันที่สุดของความ
อืม
Amazing แต่ tagline เนี่ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปได้ในทุกๆปี
ครับ อืม
มันก็เหมือนกับ
อืม
ปี ปีนี้เราใช้ Amazing New Chapter ถูกไหมคะ แต่ในส่วนของตลาดในประเทศเองเนี่ยเราก็เขียนว่าเที่ยวเมืองไทย
ครับ
Amazing ยิ่งกว่าเดิม เพราะมันมี Amazing มันมีการเพิ่มเติมในมิติต่างๆ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็ใช้ตัวสโลแกนที่พี่เบิร์ดเพิ่งออก เอ็ม วี ตัวใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ คือการโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอเนี่ยเราอยากจะบอกว่าการออกเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยไปเก็บทุกช่วงโอกาสเนี่ยมันจะทำให้เราไม่พลาดประสบการณ์ เพราะตอนนี้เราพยายามขายประสบการณ์ และประสบการณ์นั้นน่ะมัน Amazing ยิ่งกว่าเดิม เพราะประเทศไทยตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม มัน Amazing ยิ่งกว่าเดิมจริงๆ และเราก็ไปเพิ่มเติมในเรื่องของ สามร้อยหกสิบห้า วันที่จะทำให้ทุกคนเดินทางท่องเที่ยวได้ค่ะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณด้วยเลยที่จะต้องถามว่าแล้วเรายังใช้อยู่ไหม
อืม
เรายังใช้ Amazing Thailand Brand เป็นแบรนด์หลักของประเทศไทยอยู่ค่ะ
ครับครับ
ผมว่า ผมว่ามันคลาสสิกนะ นะฮะ Amazing Thailand นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ เราเปลี่ยน tagline ไปทุกปี
แล้วถ้าเราทิ้งคำนี้ไปปุ๊บเนี่ยนะ
ค่ะ
เออผมว่าจะมีชาติไหนก็ไม่รู้เลยก็เสียบปั๊บทันทีเลยฮะ
ค่ะ คือคือถามว่า
โอ้เสียดายมากถ้าไม่มีนะเออ
ใช่ ค่ะ คือถ้าเป็นคือตอนนี้
แต่ว่าถ้านึกออกอย่างนี้นะ Amazing Thailand Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ค่ะ
โอ้โห คนคิดออกนี่เจ๋งมากนะฮะ
ใช่ ยิ่ง ยิ่ง Amazing ยิ่งกว่าเดิม แล้วเพราะว่าสิ่งที่เราเพิ่มเติมคือในเรื่องของกลิ่นอายการที่เราต้องเป็นคนที่
เออ
เอ่อ การท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบอะค่ะ คือตอนนี้เราต้องตอบโจทย์ความยั่งยืนละ การรักษาสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่เทรนด์ของโลก
อืม
แต่มันเป็นความเป็นจริงที่เราต้องอยู่ คือเราเดินทางท่องเที่ยว เราสมมุติว่าเราทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์แค่ไหน เราต้องเอาคาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนไปสู่โลก คือเราต้องเอา เอาความเป็น เขาเรียกว่าเรา เรา เราต้องพยายาม offset สิ่งต่างๆที่เรา เอ่อ เอ่อ ทำขึ้นมาเนี่ย เราต้อง offset มันออกไปให้เป็นศูนย์ อันนี้มันคือหลักที่นักท่องเที่ยวทุกคน และคนที่อยู่ในห่วงโซ่ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย ต้องตระหนักไว้ให้มากๆเลยค่ะ เรื่องนี้
อืม
ค่ะ
ครับ